สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา จัดของไป CM6 ครับ ก็ วันนี้คือวันที่ผมจะต้องบินเนาะ แต่พอดีเพิ่งขึ้นมาจาก ราชบุรีเมื่อคืนนี้ ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรเลย แต่ว่าก็มีแบบหยิบๆอะไรมาไว้บ้างแล้ว เนี่ยคือทั้งหมดที่ผม จะเอาไปนะ ก็ บางส่วนผม ส่งไปเชียงใหม่แล้ว อย่างพวก trekking pole พวกอะไรที่เป็นสเปรย์หรือเป็นแบบน้ำๆเจลๆอะไรเงี้ย ผม ส่งไปให้ ที่บ้านน้องชายเรียบร้อย ที่เหลือนี่คือเดี๋ยวผมจะแบกไปเอง อย่างส่วนใหญ่ข้างหน้าที่เห็นก็จะเป็นพวกแบบ เนี่ย ของช่วยกันตายในเลสทั้งนั้นน่ะ ก็จะมี เนี่ยเกลือ แล้วก็นี่จะเป็นเหมือนแบบ เจลลี่เป็นโปรตีนครับ ของแฟนเนอะจิกมา แล้วก็มีโคปิโก้ แก้ง่วง แล้วก็จะมีอันนี้ผมดูมาผมว่ามันพกง่าย เนี่ยน่าจะกินง่าย เป็นแบบ nut bar เป็นถั่วอะไรเงี้ย แล้วก็นี่เป็นเวย์โปรตีน ผมก็จะพกไปกินตอน แบบครึ่งทางอะไรประมาณเนี้ย พกเอาไว้ ขาดไม่ได้คือนี่ครับ ยาดมต้องมี ของกินเล่นขนม อันนี้ต้องเอาไปครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเมียด่า ต้องทา เดี๋ยวหน้าดำ แล้วก็มีแก้ว นิ่ม มีเป้ แล้วก็ถุงมือผมจะพกไปเพราะว่ารู้สึกว่า มันลื่นอ่ะ มันฝนมันตกตลอดอ่ะ คิดว่าลื่นแน่ๆ trekking pole ก็น่าจะเอาไม่อยู่อ่ะ ใช้ถุงมือนี้แหละ โหนเอา ถุงเท้าไป2คู่ รองเท้า2คู่ รองเท้าเอาตัดสินใจนะ เอา Lone Peak ไป ตอนแรกจะเอานอด้าไป ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากเสี่ยงใส่คู่ที่ ชินที่สุดและเข้าเท้าที่สุด จะมีLone Peak คู่หนึ่ง แล้วก็ มองบังโบอาคู่หนึ่ง แล้วก็เสื้อ กันฝน ผมใส่ สีน้ำเงินเนอะ แต่พอดีสีเหลืองไนกี้ผมจะเอาไปให้น้องเขายืม แล้วก็ไฟ เฮดแลมป์ ของผม CM5 มันบังคับ2ตัวนะ นี่คือ2ตัวนี้ แล้วก็มีหมวก เอาหมวกไป2ใบ 3ใบ ใบนี้ ใบนี้ แล้วก็เป็นหมวกแบบ หมวกปีกอะ กันแดด แล้วก็เสื้อผ้าก็อยู่ในนี้หมดละ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ประมาณนี้ ที่ผมจะต้องแบกไป แต่ว่าอาจจะมีแบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้ใน drop bag เนาะ คงจะไม่ได้ยัดไปหมดอ่ะ อาจจะครึ่งหนึ่งใส่ drop bag ไว้ แล้วก็ ถุงเท้ากับรองเท้าไว้ drop bag คู่หนึ่ง ที่เหลือก็แบกครับ ผมสายแบกอยู่แล้ว แบกได้ ก็ ของที่เอาไปมีประมาณนี้ครับ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่ม ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรหรือขาดอะไรก็ เอ็กโปที่งานครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา มาแพ็คของ ใส่กระเป๋ากัน แล้วก็ ไปสนามบินครับ ออกจากบ้านแล้วเว้ย ลืมปิด